วันนี้ผมมาอยู่กับมอส ซึ่งมอสนี่ก็จะจัดรายการชื่อมอสกินซ่าแต่อันนี้ไม่ใช่มอสกินซ่า
ครับ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นเรื่องของเราสองคน
มอสเจ
มอสเจเรามากินร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่ง
ครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวไม่บอกว่าที่ไหนนะ
ครับ
แต่ว่าร้านเขาสั่งเนี่ยเนื้อดิบโกเบ
เนื้อดิบมีมี
อะไรเป็น basic นะ basic อ่ะ
อูด้งเอ้ยไม่ใช่อูด้งเอง
basic แต่ว่าที่ร้านเนี่ยใจดีก็เลยนำอ่า
คืออะไรอ่ะ
เป็นเป็นคล้ายๆเนื้อแต่ว่า
เหมือนปลาดิบ
สีสีแบบ
มันคือปลา
ครับ
อืม
ปลาดิบดูใกล้ๆนะ
เหมือนจะเนื้อม้าหรือเปล่า
อร่อย
มันมันมันไม่ใช่เนื้อม้า อันนี้คือปลา
ปลา
แต่เหมือนเนื้อนะ
แต่เหมือนเนื้อมาก
ใส่ทุกอย่างที่เขาให้
แล้วมันคือปลาชนิดหนึ่งที่
เป็นคนชอบ
จริงๆแบบว่า
ร้อนผมชอบ
หลายที่เขาไม่นิยมทานกันนะ
ใส่นู่นใส่นี่
ครับ
เอาเป็นว่าเราไม่อยาก
อันนี้คือเป็นคอม
ร้านต้องก็จะจิ้มอันนี้
เขาเอามาให้เราไม่ได้สั่งแต่เขาเขาก็อยากแบบว่ามาเอามาให้เราลองเออ
complimentary เราไม่ได้สั่งเอามาให้ ลองดู ครับ
มันเป็นเนื้อของปลาที่บอกว่าอ่ะปลาอยู่ในทะเลที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ
โอ้โห
ไม่กล้าพูดอะนะเอาเอาไป
คือปลาไม่ใช่ปลาวันเนี้ย
ปะวะเมื่อวาน ก็บอกเขาไปเลยดีกว่าไอ้มอสมุกมุกไอ้มอสมุก
ไม่ใช่ปลาวันนี้
นี่เป็นมุกนะ
มุกฮามากเลย
ปลาวานลองชิมพร้อมกันเลยไหม
โอ้ ได้พี่
ลองชิมพร้อมกันเลยนะอ่านี่นี่เดี๋ยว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 เตรียมวาซาบิวาซาบิ
ครับ โอ้โหไม่ใช่ปลาวันนี้
โอ้ยโอ้ยอย่าหกอย่าหกอ่า
อ๋อได้ได้ต้อง
งามไส้
อ่า
แบบนี้
จริง
งามไส้จริงๆอ่ะมอสก่อนมอสก่อนมอสก่อน
โอ้โห
แต่ร้านนี้ไม่มี
เอาเว้ยเว้ย
ออยออรี่มากเลยพี่
อ่า
แต่ว่าจริง
อ่าอ่า อ่าอ่าจิ้มตัวไหนก็แล้วแต่เราที่ที่เราอยากชอบอ่ะ
นี่ฮะลองชิมนี่นี่นี่ฮะโอ้โห นี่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 
จะเอาเอาครึ่งหนึ่งก่อนการเดียว
ครับลอง ผมลองก่อนเลยนะ
อ่าลองลอง
อร่อย
อือหือ
ไปไปไปมันเป็นยังไงประมาณ
คือมันคือถ้าเมื่อวานเนี้ยเขาเอามาแต่ว่ากินวันนี้
กระปะวานไงเราแล้ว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 มันเป็นไงรสมันเหมือนปลาอะไรมันเหนียวหรือนุ่มหรืออะไร
มีกลิ่นแบบบอกไม่ถูกครับพี่
เหม็นไม่เหม็นคาววะ
กลิ่นแบบ ผมบอกไม่ถูกพี่มันพี่ลองลองกินดูพี่
เนื้อ อะไรวะ จะบอกไม่ถูกได้ยังไงวะอาหารเนี่ยมาเนี่ยมา
พี่ลองกินดู
แต่พี่มอนไม่กินไม่กินต่อนะ
เนี่ยมาเนี่ย พี่เจพี่เจลองพี่เจ นิ่งไปเลยอ่ะ
ครับ
จิ้ม
อือหือ
นี่ใส่วาซาบิไปก่อนอ่าแบบเป็นคนกินดิบๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ โอ้โหดู
ลองดูนะ
โอ้โหป๋า
ดูด้วย
เออ มันไม่กลิ่น
มีกลิ่นครับ
มันเหมือนแบบว่า คือถ้าถ้าเป็นเนื้อเลยเนี่ยเหมือนกับเรากินแลม
ก็ ใช่ครับอ่าแรมจะมีกลิ่น
อ่าเหมือนกับเรากิน เนื้อวัวเนื้อแกะ
คือเนื้อวัวกับเนื้อเนื้อเนื้อแกะไม่เหมือนต่างกัน
พี่การบีบอันนี้
อันนี้คือ
อันนี้มันมีกลิ่น
ปลาหมึกเขาอร่อยมาก
มันมีกลิ่นเฉพาะที่มอสอธิบายไม่ได้อะถูกละ
ของเขา ไม่ถูก
คือมันเป็นกลิ่นของมันเอง
ด้วยหอมด้วย
ครับ
มันตอบไม่ได้
ปลาหมึกอร่อย
ฮะ
ว่ามันกลิ่นอะไรเพราะนานๆจะเจอกลิ่นนี้ที
ขนาดปกติก็ไม่ชอบกินพี่ไม่ชอบกินอ๋อ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
มีเหมือนมีตับเติบอะไรมาผสมกลิ่นมัน
เออเออใช่
ดูราคา
หลอกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่
สิ
ใช่ครับ
ตับหรือเปล่า
เหมือนอะไรผสมเข้าไปสักอย่าง
สรุป
ไม่เพื่อนน้องหนูเคย
อันนี้ก็คือเนื้อปลาที่ไม่ใช่วันนี้
หอยลิตเติ้ลวอยอ่ะ
ครับ
มัน
ปลาเมื่อวาน
หอยลิตเติ้ลวอยอ่ะ
ครับผม
ใครอยากลองก็ลองดูแต่ว่าหลายหลายที่ก็จะแอนตี้
น้องเคยเดินไป ก็เปิดเมนูน้องก็
อย่านะ
เรื่องเรื่องการการทาน
ก็ก็ต้องฝาก
ไม่รู้ว่าแพง
ปลาวาฬ
ต้องฝากต้องฝากประทานโทษกับ
คือแบบมึง
ขอ
หลาย
จะไม่
ขอโทษด้วยคนที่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 อนุรักษ์ปลาอะไรก็ก็เรื่องของพี่แต่ว่าผมผมไม่ได้ทานทุกวันแล้วก็
คนที่ครับ ดูแล ครับ ฮะ อ่าอันนี้เป็นแค่ลองเฉย
มันอาจจะเป็นปลาปลาเมื่อวานที่ตายแล้วลอยอยู่ใน
ๆอ่าใช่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 
หรือมาติด
ที่เก็บมา
มาเก็บมาเลี้ยง บ้าอ๋อปลาที่ปลาปลาวาฬที่เลี้ยงเอง
อืมคือ
เลี้ยงที่ไหนวะเลี้ยงที่ไหน
คือประวานญี่ปุ่นกับ <laughs> ไม่รู้
มึงจะเลี้ยง
ใครจะเลี้ยงประวานบ้าง
ที่ไหนมีฟาร์มปลาวาฬพาไปดูเลย
<laughs> ไม่มี
เอาเป็นว่าเออ ก็กินต่อสิ
ครับ
ทำไมนิ่งไปอ่ะ
โอ้โหพี่ผม
มันมันกลิ่นมัน
กินมันกินมันแบบผม
ก็จิ้มไปแค่นี้
เอาเอาไว้นี่ดิจิ้มไอ้นี่ดิ จริงเหรอพี่
เออมันจะลบกลิ่นนิดนึงเบาๆแต่ก็จะมีกลิ่นตบนะอ่ะอย่าไปคลุกอย่าไปคลุกเออ
ครับผม
หมอกินซ่า
โดนบังคับ โดนบังคับ
พี่เจบังคับผมอ่ะผม
โอเคโอเค ก็ใครสนใจเนื้ออื่นๆไม่ใช่เนื้อนี้ก็ไปดูที่รายการมอสกินซ่าออกช่อง Travel Channel True เจ็ดสิบสามกี่โมงวันไหนวะ น่าจะตาย ไปดูมอสกินซ่ากันนะแต่วันนี้อันนี้เจกินฟรีโอเค
อ้าว น้องอยู่นะ
เนื้อวันเนื้อวันเนื้อวันไปแล้วนะ